ง
น้ำเย็นกับน้ำแข็งชื่อหมาเหรอ แล้วนี่เราอยู่อะไรนะพระราม3ซอยอะไรนะ
ซอย50
ซอย50แล้วมาขอทานไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขอได้ไหมเนี่ยหมาเนี่ย แม่เราอยู่ไหนอะพี่จะขอแม่เรา
แม่หนูดอกมา
แม่อยู่ตรงไหนอะ
Oh, what's your name? This is Sheila. This is Sheila.
เขาชื่ออะไร
Yeah, Blanca.
ฝรั่งถาม
กิกิ
Blanca.
ชื่ออะไรนะ
I'm Blanca.
ฮะ
Oh,
อันนี้
กีกี้
Vicky, Vicky.
อันนี้ลิลลี่
Annie,
ลิลลี่กับกีกี้
Lily, Lily Vicky. No, Blanca means white, white, white,
ตัวเล็กจิ๋วเดียวเองเนี่ย
whitey, whitey.
ตัวยังไม่ถึงฝ่ามือดีเลย
Oh,
แล้วกลับบ้านกี่โมงเนี่ย
oh,
ฮะ
ตีสี่
ตี 4กลับบ้านมาทุกวันเลยเหรอ
oh.
วัน
ทุกวันเลยเหรอมานั่งตรงเนี้ยนะ
วัน
ทุกวันมาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ปีด้วย
มาเป็นปีแล้วเหรอ เราอายุกี่ขวบแล้วเนี่ย